หมอบีเป็นบุคคลภายนอกเสนอตัวต่อหลวงพ่อว่าขอเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือวัด ด้วยการระดมทุนเขาจะทำโครงการอะไรเขาจะมาขออนุญาตก่อนแต่หลังจากที่เขาระดมทุนตามโครงการที่เขาขอเรียนกับหลวงพ่อเสร็จเขาก็จะนำเงินมาถวายวัดโดยบอกว่าเออขอขอถวายแค่นี้แต่ว่าเขาได้เท่าไหร่เนี่ยเขาไม่ได้บอกมีคนเริ่มมาร้องเรียน เอ๊ะหมอบีน่าจะเอาเงินมาถวายหลวงพ่อไม่ครบนะเธอรายงานหลวงพ่อว่าจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมซึ่งหลวงพ่อก็อนุญาตแล้วก็มีการไประดมทุนเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมแต่หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยได้ยินว่ามีสถานปฏิบัติธรรมอะไรจนกระทั่งมีข่าวว่าไอ้ไอ้หมอบีพีบ้าน เขาซึ่งเขาเข้ามาตั้งแต่ปีหกสอง นะครับเข้ามาปีหกสอง ซึ่งในการ ระดมทุนบริจาคของเขาเนี่ยเขาเขาจะมี เอฟ ซี ของเขาอยู่แล้วนะครับซึ่ง เขาก็สามารถที่จะระดมเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตรวจสอบได้เพราะว่าเป็นเรื่องการบริหารการจัดการของเขาเอง แต่หลังจากที่เขาระดมทุนตามโครงการที่เขาขอเรียนกับหลวงพ่อเสร็จเขาก็จะนำเงินมาถวายวัดถวายหลวงพ่อ โดยบอกว่าเออขอขอถวายแค่นี้